สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Move Club Clinic สาขาราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูว่า The Move Club Clinic เนี่ยมีอุปกรณ์ฝึกคนไข้ทางระบบประสาทอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วตามผมมาเลยครับ ครับสำหรับอย่างแรกนะครับ สิ่งนี้นะครับเราเรียกว่า parallel bar ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกเดินนะครับสำหรับคนไข้ทางระบบประสาทนะครับ โดยจะมีกระจกนะครับที่ช่วยในการบอกคนไข้ได้ครับว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในลักษณะตัวตรงหรือยังนะครับ หรือว่ามีลักษณะการเดินที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับเราเรียกว่าเครื่องพยุงเดินนะครับ โดยเครื่องพยุงเดินเนี่ยสามารถพยุงนะครับลำตัวคนไข้ได้นะครับ โดยที่สามารถปรับระดับความสูงได้ตามความสูงของคนไข้ได้ด้วยครับทำให้คนไข้มีความมั่นใจในการเดินมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปนะครับเป็นจักรยานไฟฟ้าครับ โดยเครื่องนี้นะครับสามารถปั่นเพื่อเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อได้ทั้งแขนแล้วก็ขาเลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่จะเป็นการกระตุ้นไฟฟ้าในผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบประสาทนะครับ จากที่เห็นนะครับคือการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกข้อมือนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อชะลอการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อครับผม นี่ก็จะเป็นการฝึก proprioceptive sense หรือการรับความรู้สึกที่อยู่บริเวณข้อต่อที่อยู่บริเวณข้อเท้า ในผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบประสาท โดยจะให้ผู้ป่วยยืนอยู่บน balance board และตามองกระจกทางด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นการสาธิตการฝึกการเดินในผู้ป่วยที่มีอาการทางระบบประสาทบน parallel bar โดยที่เราจะใช้ safety belt เป็นตัวจับเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเดินสำหรับผู้ป่วยนะครับ นี่จะเป็นการสาธิตการออกกำลังกายนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนทางด้านหลังที่ใช้ในการเหยียดข้อศอกเนี่ยด้วยการใช้ถุงทรายนะครับเป็นแรงต้านนะครับ โดยจะมีนักกายภาพบำบัดคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ อาจจะให้คนไข้นะครับค่อยๆเหยียดศอกขึ้นไปช้าๆนะครับ ค่อยๆปล่อยลงช้าๆครับ งอศอกลงช้าๆนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีความเกร็งตัวของกล้ามเนื้อค่อนข้างมากนะครับ เราใช้ลูกบอลนะครับในการคลายการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อในลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆเอียงนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วก็ยังมีอีกฝั่งช้าๆนะครับ ประมาณนี้ครับจะเป็นการสาธิตการฝึกผู้ป่วยทางระบบประสาทเดินโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดินนะครับ นี่คือ walker นะครับเดี๋ยวลองให้ผู้ป่วยเดินดูครับ แบบนี้ครับ นี่จะเป็นการฝึกเดินนะครับโดยใช้อุปกรณ์ช่วยเดิน อุปกรณ์นี้นะครับเรียกว่า tripod นะครับเดี๋ยวลองให้ผู้ป่วยเดินดูนะครับลองเดินไปข้างหน้าครับ ครับก็จากที่ผมได้พูดมาเบื้องต้นนะครับจะเห็นได้ว่าคลินิกของเรานะครับมีอุปกรณ์ในการฝึกคนไข้ทางระบบประสาทมากมายเลยนะครับหากท่านใดนะครับต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการที่จะเข้ามารับการรักษาทางคลินิกนะครับก็ให้เข้ามา สอบถามแล้วก็ปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่คลินิกสาขาราชพฤกษ์ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันที่คลินิกครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ